สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นมุ้งลวดนะทุกคนเป็นผ้าตาข่ายกันยุงนะครับสำหรับติดหน้าต่างมันเป็นแบบสำเร็จรูปมาเลยนะครับอย่างหน้าต่างของแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันนะอันนี้คือผมวัดขนาดมาเนี่ยนะครับหน้าต่างบ้านผมเนี่ยนะครับยาวนะครับกว้าง120เซนนะครับแล้วก็สูงแค่ประมาณ100เซนก็คือประมาณเมตรเดียวนะครับผมก็เลือกเอาแบบ110คูณ120มาทุกคนนะครับแกะดูด้านในพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่หน้าตาเป็นประมาณแบบนี้นะครับคือเป็น คล้ายๆกับมุ้งลวดสำเร็จรูปนั่นแหละทุกคนมันเป็นผ้าตาข่ายกันยุงมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็คือเวลาที่ติดตั้งเนี่ยมันเป็นแค่กาวสองหน้านะครับเป็นกาวสองหน้ามาให้นี่เขาได้มีเป็นม้วนกาวสองหน้ามาให้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของผ้าตาข่ายเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะตีนตุ๊กแกมันจะเป็นอันนี้คืออันนี้มันจะเป็นกาวสองหน้าแบบตีนตุ๊กแกใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของผ้าเนี่ยขอบๆด้านนี้มันจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกทุกคนมันจะเป็นแควกๆแบบติดกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปลองติดตั้งดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดคร่าวๆดูก่อนนะว่ามันพอดีไหมนี่ตอนนี้เมตร20โอเคนะครับเมตร20คูณ1เมตรอ่ะความสูงอาจจะต้องเผื่อเกินไปหน่อยนะความสูงนะครับแต่ว่าความกว้างอันนี้พอดีนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวติดกาวสองหน้ารอบๆก่อนนะทุกคนนี่คือเป็นส่วนของตีนตุ๊กแกที่เป็นม้วนๆมากินนะผมแกะออกมาให้ดูนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเป็นกาวสองหน้าแบบนี้นะเอาไปติดกับตัวหน้าต่างได้เลยนะครับวัดขนาดได้ดีนะแล้วก็ติดได้เลยนะครับอันนี้ติดไปแถบหนึ่งแล้วครับก่อนจะติดกาวสองหน้านะเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวให้ดีนะอย่าให้สกปรกอย่าให้มีฝุ่นครับเดี๋ยวมันกาวสองหน้ามันติดไม่อยู่นะครับแต่ว่าเท่าที่เทสมาเมื่อกี้นี้รู้สึกกาวสองหน้าเขาอย่างดีทีเดียวเลยนะค่อนข้างที่จะติดแน่นมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตัวที่มันเป็นฝั่งตะขอนะครับเรียบร้อยแล้วนะฝั่งตีนตุ๊กแกนะครับฝั่งที่เป็นตัวเกี่ยวฝั่งที่เป็นตัวเกี่ยวนะครับเป็นพลาสติกที่เป็นกาวสองหน้าติดกับโซนหน้าต่างผมเลือกที่จะขยับดันขึ้นไปด้านบนนะเพราะว่าพื้นผิวทางด้านล่างนี้คิดว่าจะไม่น่าจะเอื้ออำนวยในการติดกาวสองหน้าเท่าไหร่นะครับด้านล่างนี่ผมก็เลยให้มันติดกับตัวขอบหน้าต่างไปนะแล้วก็ไปขยับขึ้นด้านบนเอานะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาผ้ามาติดกันดูนะครับตัวผ้าเขาเนี่ยเขาจะเป็นขนฟูๆทั้งสองฝั่งเลยนะเพราะนั้นเอาฝั่งไหนติดก็ได้นะทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคนประมาณนี้นะครับมันก็ต้องวัดขนาดให้เป๊ะๆนิดนึงนะนี่ผมยังมีรอยย่นๆอยู่นิดหน่อยนะครับจะต้องแบบพับเข้าไปนิดนึงจะมีย่นๆหน่อยนึงเพราะว่าเหมือนกับแบบแม่ขาดไปนิดเดียวประมาณ1มิลอะไรแค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องมาปรับแก้อีกทีได้มุงดูก็เลยดูลักษณะเหมือนกับไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ทุกคนอาจจะต้องขยับอีกหน่อยนึงนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้การติดขยายตรงนี้ออกมาได้นิดนึงแต่ก็โอเคอยู่นะครับดูลักษณะของตัวผ้ามุ้งลวดแล้วกับตัวกาวสองหน้านะครับรู้สึกว่า น่าจะติดทนได้ดีนะเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันระยะด้วยระยะเวลากันอีกสักพักหนึ่งนะครับผมแต่ในส่วนของพื้นที่การติดเนี่ยผมติดด้านนอกอันนี้คือติดด้านนอกนะเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ได้โดนแดดหรือว่าโดนฝนแบบเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็พอที่จะอยู่ได้คิดว่าคงนานอยู่นะแต่ว่าบ้านใครที่ติดด้านนอกแล้วโดนแดดเต็มๆหรือว่าโดนน้ำฝนด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบเช็คกันอีกทีนึงนะว่ามันพอจะกันน้ำได้ไหมไอตัวกาวสองหน้าเขานะครับแต่ถ้าหากว่าผมติดด้านนอกแบบนี้เวลาผมเปิดหน้าต่างเนี่ยมันก็เปิดได้เลยจากด้านในใช่ไหมมันก็เปิดได้เลยปุ๊บไม่ต้องมาแกะอันนี้ออกแต่ถ้าเกิดใครที่ติดด้านในเวลาที่จะเปิดหน้าต่างมันอาจจะต้องมีการแกะนิดนึงนะครับถ้าต้องการที่จะเปิดหน้าต่างมันจะต้องแกะตัวนี้หน่อยเนี่ย ดึงออกมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็เปิด เพื่อที่จะเปิดแบบนี้นะถึงจะเปิดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านนอกเนี่ยแล้วผมเปิดหน้าต่างจากด้านในเนี่ยผมก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาดึงผมกลัวว่าในกรณีที่เดี๋ยวดึงเข้าดึงออกบ่อยๆกลัวมันจะเสื่อมสภาพเร็วไอ้ตัวแควๆกันนะแต่ว่าแต่ดูลักษณะของตัวผ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนผ้าสักหลาดขนนุ่มๆอ่ะคิดว่าน่าจะแกะเข้าแกะออกได้ง่ายนะครับแล้วก็น่าจะได้หลายจำนวนหลายครั้งอยู่นะครับผมนะประมาณนี้ถูกดีผมซื้อมาอันนี้ประมาณ100เดียวเท่านั้นเองนะประมาณ100นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นผ้าตะข่ายมุ้งลวดนะครับสำเร็จรูปนะเอาไว้ติดหน้าต่างติดได้เองนะครับถ้าวัดขนาดดีๆนะครับแล้วก็ติดกาวสองหน้าดีๆเนี่ยมันก็ติดตึงๆแล้วค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ